พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางเก่า แต่ชีวิตเน่าๆของฉัน
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับรายการลูกทุ่งไทยแลนด์นะคะเจนนี่และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้พี่พจน์
ไม่รู้จะเดินไปทิศทางใด
สุวรรณพันธ์นั่นเองนะคะ
ครับผม
ตัดอ้อยกันต่อเนาะสู <laughs> เสื้อนี่แบบคือเหมือนเหมือนนัดกันมาเลยแต่คือไม่ได้นัดนะมันแบบว่ามันมันเป็นสไตล์ที่บังเอิญตรงกันนะคะนะเหมือน
ครับไม่ได้นัดไม่ได้นัด ไม่หรอกทั้งบ้านมีอยู่สีเดียวเนี่ย
<laughs> คือกันอีกคือคอยเสียร้ายกับมีอยู่โตเดียวเนาะเออ
ครับ
อ่ะวันนี้พี่พจน์เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเพลงใต้ดินไปละ
ครับ
นะคะเดี๋ยว
สุดอ่าทุ่งร้างยางชุมเนาะ
ทุ่งร้างยางชุม
ครับ
เพลงใต้ดินนี่คือความหมายของพี่คือไม่ได้รับการโปรโมทหรือว่ามันยังไงที่เรียกว่าใต้ดิน
ไม่ ก็ใต้ดินก็คือว่าไม่มีสังกัดเลยไม่มีไม่มีสังกัดแล้วก็ทำเองขายเองแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดบ้างอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เคยไปยืนขายตามตลาดนัดตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นั่นแหละถือว่าเป็นใต้ดินจริงๆคือไม่มีสื่ออะไรที่จะมา
อืม
support ตรงนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ก็ทำมาปีประมาณปีสี่แปดได้มั้งครับอ่าชุดทุ่งร้างยางชุมเนี่ยประมาณปีสี่แปด
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็ผมก็หายไปสามปี
ทำอะไรพี่
ที่หายไปสามปีนี่ผมไปฝึกวิทยายุทธพูดกันตรงๆเลยคือ
ค่ะ
เรามองว่าถ้าเราจะใช้ชีวิตในวงการเพลงถ้าเราจะเป็นนักดนตรีเป็นนักเขียนเพลงมืออาชีพจริงๆอ่ะ แค่นี้มันยังไม่พอไงมันยังไม่สุด
อืม
ก็เลยเราไปฝึกในด้านการเขียนอย่างเดียวเลย
ไปฝึกด้านไหน
เรื่องเขียน
คือ ไปหาครูที่สอนเราหรือว่าหรือฝึกเองอีก
ไม่ไม่ ฝึกด้วยตัวเองฮะ
อ่า
นั่งวิปัสสนาอยู่บนเขาเหลียงซานอยู่คนเดียว
<laughs> ว่าบาปเราอายคอย
ไปนั่งฟังเพลงไล่ฟังเพลงจากรุ่นครูรุ่นรุ่นพี่รุ่นครูรุ่นอาจารย์
อืม
คือคือถามว่าก่อนหน้านั้นนะผมฟังมาเยอะไหมผมก็ฟังมาเยอะนะแต่ว่าด้วยความด้วยความที่ว่าวัยเรามันยังไม่ถึงขั้นที่จะ
ค่ะ
คิดอะไรได้มากมายเท่ากับความเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่จะคิดได้อะ
อืม ค่ะ
ผมอยากให้มันแตกออกไปให้มากกว่านี้ให้มันกว้างให้มันมีมิติที่มีลึกมีตื้นมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไป
ค่ะ
ไป คลุกอยู่กับการฟังเพลงอยู่สามปี
ก็คือหาเพลงมาฟังฟังฟังแล้วฟัง
ครับ ฟังแล้วก็ฝึกเขียน
ค่ะ
ฝึกเขียนฝึกฟังแบบสามปีเต็มๆจึงได้มีชุดสุสานหัวใจออกมาซึ่งมันก็
อืม ค่ะ
มันก็คุ้มกับการที่เราไปไปฝึกฝนตัวเองไปบ่มเพาะตัวเองอะไปเคี่ยวกรำตัวเองอยู่สามปี
ค่ะ
แล้ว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 เพลงมันออกมาแล้วพี่น้องประชาชนให้การตอบรับอย่างอย่างมากมายในวงกว้างผมก็ถือว่าเอ้ยเรามาถูกทางแล้ว
ค่ะ คือวันนั้นอะต้องบอกเลยว่าตอนที่สุสานหัวใจดังอะตอนนั้นอะเจนนี่เป็นดีเจอยู่ลูกทุ่งไทยแลนด์
ครับ
แปดสิบแปดจุดห้า
อืมอืม
โอ้โห มีแต่คนขอเพลงนี้มาก็โอ้ยหากระเลนสูงขอมาอีกแล้วขอขอขออะไรขอจนแบบ
ครับ อืม ครับ
ทนไม่ได้ต้องไป search หา
ฮะฮะ
ว่าพจน์ สุวรรณพันธ์คือใคร
เขาคือใคร
ก็ได้เจอผู้ชายคือคน
ผมเป็นคนที่ <laughs> เขาเขาเขาจะไม่ค่อยคุ้นหน้าพจน์สุวรรณพันธ์นะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาสมัยก่อนเวลาที่ผมไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย อ๋อคนนี้เลยร้องเพลงสุสานหัวใจอะไรจะจะมีคำถามแบบนี้เยอะมาก
อืม ค่ะ
นะเพราะว่าเราไม่ได้สังกัดค่ายแบบ ค่ายใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่จะต้องมีสื่อทีวีสื่ออะไรพวกเนี้ย
ค่ะ งั้นก็แสดงว่าจากทุ่งร้างยางชุมนะคะมาเป็นสุสานหัวใจนี่คือมาอยู่บนดินและมีค่ายเพลงแล้ว
ครับ ครับ ก็ก็จะเรียกว่าบนดินซะทีเดียวมันก็ไม่เชิงนะก็ก็เป็นพรรคพวกพี่น้องกันเนี่ยมาร่วมกันทำ
ค่ะ อืม
มาร่วมกันทำก็ทำกันตามมีตามเกิดคิดงานเองอะไรเองจะเรียกว่ายังเป็นใต้ดินอยู่ก็ก็ใช่แหละแต่ว่า
ค่ะ กึ่งกึ่ง
อ่ากึ่งๆนั่นแหละแต่ว่าระบบการขายมันมันขึ้นมาบนดินมากขึ้น
ค่ะ
เมื่อก่อนจากที่เราไปขายตามตลาดนัดแต่ว่าพอพอชุดนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยมันมีวางขายในเซเว่นเออมันเริ่มมี่วางขายในเซเว่นนี้มีปกซีดีเราอยู่ในเซเว่นอะไรเงี้ยเออมันก็กระเถิบขึ้นมา
อ่ะ ค่ะ นี ค่ะ อ่ะ
สู่พี่น้องแฟนเพลงในมุมกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
วงกว้างขึ้นนั่นก็คือก็อยู่กับ
ครับ
Leo Master
ครับ Leo Master Record
นะคะ หลังจากนั้นเราพัฒนาไปยังไงต่อพี่
ก็ทำปีละชุดหลังจากทำกับ Leo สุสานหัวใจนะครับแล้วก็มาทำชุดตากน้ำตา
ค่ะ อืม
ชุดตากน้ำตาแล้วก็มาทำชุดสายลมเหงาพัดเรามาพบกันก็ก็อยู่กับ Leo Master ก็สามชุดหลังจากนั้นถึงได้ขยับมามาอยู่สังกัดค่ายใหญ่
อืม ค่ะ
ครับผม
คือเราหมดสัญญาแล้วเราก็ย้าย
ใช่ครับ
ย้ายค่ายไป
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการที่เราต้องการที่จะไปไปให้มันสุดอ่ะ
ไปให้มันสุดในทางของเรา
เราเราอยู่ในวงการเพลงอ่ะวงการเพลงเขาทำอะไรกันบนยอดๆนะเขาทำอะไรกัน
ค่ะ อืม
เราก็เลยเข้าไปสู่ระบบธุรกิจเพลงอย่างเต็มตัว
ค่ะ
คือต้องการที่จะไปเรียนรู้นั่นแหละไปเรียนรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ว่าธุรกิจเพลงจริงๆแล้วมันเขาทำกันยังไง
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับใต้ดินค่ายมาบนดินค่ายเล็กกับค่ายใหญ่
ครับ
มันมันพี่ได้รับตกผลึกอะไรตรงนี้บ้าง
อืม มันมันก็มันก็มีผลดีกันคนละอย่างนะฮะ
ค่ะ
อย่างอย่างค่ายใหญ่เขาจะ support เราทุกเรื่องเรามีหน้าที่ เป็นคนคิดงานเป็นคนผลิตงานในโรงงานผลิตตั้งแต่เริ่มการเขียนการทำดนตรีอะไรต่างๆหลังจากนั้นเขาจะทำให้เราหมดเลย
ค่ะ อืม
ไม่เหมือนไม่เหมือนใต้ดินใต้ดินคือทำทุกอย่าง
ค่ะ
ตั้งแต่คิดตั้งแต่เขียนตั้งแต่ เอ็ม วี ตั้งแต่ไปโปรโมทตั้งแต่อะไรเราต้องวิ่งเองทุกอย่างแต่ว่าระบบค่ายใหญ่เนี่ยคือเราคือเราอยู่ในโรงงานผลิต
ค่ะ อืม
พูดพูดง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
เรามีหน้าที่คิดงานคิดคอนเซปต์งานอัลบั้มชุดหนึ่งเราจะทำยังไงเราจะวางคอนเซปต์ของอัลบั้มนี้ว่ายังไง
อืม ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ไปทำการผลิตในห้องบันทึกเสียงให้ดีที่สุดให้เป็น master หนึ่ง master หลังจากนั้นปุ๊บทางบริษัทจะจัดการให้เราหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องถ่าย เอ็ม วี เรื่องโปรโมทเรื่อง เดินสายคอนเสิร์ตเรื่องอะไรอันนี้เขาจะจัดการให้เราหมดแล้วก็จะ
ค่ะ
เราก็จะไม่เหนื่อยมากเหมือนตอนที่ทำ
อืม
ใต้ดินทำใต้ดินมันก็จะเหนื่อยนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะพอเราไปอยู่ที่ อาสยามเนาะอาสยามอาร์เอส
อ่าอาสยาม
นะคะนอกจากเป็นศิลปินแล้วพี่ได้รับเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์เพลงคู่เพลงวัสเนาะให้กับที่อาสยามด้วย
ครับ ครับครับ ครับจริงๆแล้วเพลงที่เขียนให้คนอื่นเขียนก่อนที่จะไปอยู่อาสยาม
นะคะ
ก็ก็เริ่มเขียนเพลงคือคือชีวิตมันมันเริ่มมีคนมาจ้างให้เขียนเพลงเนี่ยตอนที่
อ๋อ
อัลบั้มชุดสุสานหัวอ่าอัลบั้มชุดตากน้ำตาออกมา
อืม
ครับชุดแรกก็ยังไม่มีใคร มามาให้ทำอะไรเราก็ทำงานของเราไปแต่พอออกชุดตากน้ำตามาปุ๊บเนี่ยเริ่มมีละเริ่มมีคนมาให้เขียนเพลง
ค่ะ
ก็จะเป็นค่ายใหญ่ๆทั้งนั้นเลยที่แบบ
อืม
เฮ้ยเราสามารถเขียนได้ขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยก็ก็งงตัวเองอยู่เหมือนกันก็เลยเออรับปากเข้าไปก็ก็เขียนให้ค่ายใหญ่แล้วก็คุณต่ายอรทัย
จริง ค่ะ
เหตุผลที่ทนเจ็บนั่นคือเพลงแรกที่เขียนให้ให้ให้ค่ายใหญ่
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นก็ตามมา ตามมาเรื่อยๆอาสยาม ท็อปไลน์อะไรต่างๆก็เริ่มเริ่มทยอยกันเข้ามา
ค่ะ
กลายเป็นแบบว่าเรากลายเป็นคน ใส่หมวกสองใบ
อืม
หมวกในความเป็นนักร้องเป็นศิลปินด้วยแล้วก็
ค่ะ
คนเขียนเพลงคนเบื้องหลังด้วย
แบ่งเวลายังไงอะพี่
อ่าจริงๆแล้วมันมันก็ไม่ได้แบ่งเวลาอะไรมากมายหรอกครับก็คือ เวลาเขียนเพลงก็คือตอนกลางวันนี่แหละ
อืม
ตอนกลางวันที่เราไม่ได้ทำงานเราก็ส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเขียนเพลงตอนกลางวันตอนกลางวันโดยเฉพาะเวลาที่ขับรถไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
มันจะนึกออกช่วงขับรถเหรอพี่มันมันมันโปร่งๆอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ บางทีก็เหม่อลอยเอ้ยเรามาถึงตรงนี้ได้ไงวะ <laughs> ขับรถมาถึงตรงนี้ได้ไงวะ
<laughs> มัวแต่นึกเนื้อเพลงอ่า
ใช่มัวแต่นึกเมโลดี้เพลงมัวแต่นึกเออไอ้มันมีคำแบบแวบเข้ามาในในใจเราในสมองเราเฮ้ยคำนี้ดีว่ะอะไรก็คิดเพลินไปเรื่อยฮัมไปเรื่อย
อืมอืม ค่ะ
ไปถึงที่หมายแบบไม่รู้ตัวอะไร <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วใครที่นั่งรถกับผมก็จะกลัวๆหน่อยมันออกแนวหัวเวอนิด
เออ
<laughs> แล้วช่วงนั้นช่วงที่ ช่วงที่สุสานหัวใจเริ่มเริ่มมีคนรู้จักเยอะๆผมก็ยังเล่นดนตรีในผับอยู่นะ
ยังรับอยู่
เอายังรับอยู่ก็คือยังยังยังเป็นห่วงว่าเฮ้ย มันเพลงเรามันได้รับความนิยมจริงหรือเปล่าวะถ้าเกิดว่าเราลาออกจากงานประจำนี่มันจะ พอไปแล้วมันแป๊กจะทำยังไงก็เลยแบบว่าเฮ้ยเล่นดนตรีไปก่อนเล่นดนตรีไปก่อนจนจนถึงวันหนึ่งที่รู้ตัวว่าเฮ้ยมันมีงานจ้างเข้ามา
อ่า เริ่มเยอะ
มีเยอะงานจ้างเข้ามาเยอะเลยทีนี้เราก็เริ่มลาลางานงานประจำที่เล่นในผับ
ค่ะ ลาบ่อย
ลาบ่อยลาบ่อยลาบ่อยบ่อยเข้าผมก็เลยเกรงใจเขาผมก็เลยขอลาออก
เลย ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาทัวร์เป็นเรื่องเป็นราว
ทัวร์คอนเสิร์ตเป็นเรื่องเป็นราวค่ะแต่ก็ต้องเอ่อยอมรับนะคะว่าเพลงตากน้ำตาเนี่ย
ครับครับ ครับ
อ่ะก็ตอนนั้นก็ยังก็ยังทำเป็นดีเจอยู่ที่
ครับ
loongtung thailand นี่แหละนะก็
ครับ
ที่แปดแปดจุดห้าก็ คนก็ขอมาอีก
ฮะ
ก็ฟังแล้วมันขนาดเราเป็นดีเจอ่ะเราก็ซึ้งเราก็อินอ่ะจากไม่อกหักจนเออกูอยากอกหักแล้วเราเมื่อนี่เพลงเพราะขนาดแหมฟังแล้วแบบมันอินมากเลยอะค่ะจริงๆพี่แต่งแต่งจากความรู้สึกตัวเองในขณะนั้นห่วงนั้นหรือว่าแต่ง
นะก็
inspiration จากอะไรเอ่ย
ก็ เป็นห้วงเวลามากกว่าในแต่ละสิ่งที่มันมากระทบความรู้สึกเราอะแล้วเราก็จะเขียนเลย
อืม อืม
แต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าบางทีมันได้แต่คำมาหรือว่าได้ประโยคมาอย่างเงี้ยสมมติว่าขับรถไปมันมีประโยคนึงแวบเข้ามาในสมองเนี่ย
อือฮึ
พร้อมกับอารมณ์อะอารมณ์อย่างตากน้ำตาเงี้ยมันแวบเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะจดบันทึกไว้แล้วผมก็จะจำอารมณ์นั้นก็คือสตาร์ฟมันไว้สตาร์ฟอารมณ์ตรงนั้นไว้
ค่ะ โห
สตาร์ฟไว้เพื่อที่จะเอาไป เอาไปเขียนในตอนกลางวันของวันถัดมาคืออารมณ์มันต้องใช่อารมณ์ที่เรามันแวบเข้ามาในความรู้สึกนะตรงนั้นให้ได้ว่า
อือหือ อ๋อ
อารมณ์ตากน้ำตามันเป็นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันก็มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างในการเขียนเพลงนะฮะแล้วแต่แต่ละบุคคล
ค่ะ เรื่องราวของการเขียนเพลงยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะครูพจน์สุนพันธ์นะคะบางคนก็เอิญอาจารย์พจน์นะคะที่แบบว่าเป็นนักแต่งเพลงที่โด่งดังในยุคนี้แต่งให้กับศิลปินชื่อดังมากมายนะคะจะมีสไตล์ในการแต่งเพลงเป็นยังไงนะคะวันนี้คุยกันไม่พอค่ะต้องมืออื่นมือหือมือเติงจ้า
ครับ ทิ้งท้ายด้วยเพลงไหม
ทิ้ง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 แรงๆเลยพี่ได้ข่าวว่าได้รับถึงสามรางวัล
ต้องทิ้งหน่อยทิ้งหน่อย ใช่ครับเป็นเป็นเพลงที่รู้สึกว่าภูมิใจมากๆภูมิใจตรงที่ว่า
นะคะ อืม
มันได้ทั้งเรื่องของ ได้ทั้งชื่อเสียงแล้วก็ได้ทั้งกล่องด้วย
ค่ะ
มันเป็นเพลงที่รู้สึกว่าเออ พอเขียนจบแล้วเราคิดได้ยังไงวะอะไรเงี้ยตากน้ำตา
อืม จริง
แล้วตากน้ำตาจริงๆนะคือคำว่าตากน้ำตามันมาตอนที่ประโยคสุดท้ายฉันจะ ฉันจะฉันจะอะไรฉันจะตากน้ำตามันมาสุดท้ายเลยก็เลยกลายเป็นชื่อเพลงตากน้ำตาแล้วก็ได้รับรางวัลงานมหานครอวอร์ด
อืม
นะครับที่จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม ค่ะ
มีคือก็คือถ้าเป็นนักฟุตบอลคือแฮตทริกอ่ะยิงสามลูกอะไรอย่างเงี้ย
ป้า นี
ก็ได้รับรางวัลสามรางวัลในในปีเดียวนะฮะก็คือรางวัลเพลงยอดเยี่ยมเพลงตากน้ำตาเพลงเพลงยอดเยี่ยมแล้วก็อัลบั้มยอดเยี่ยมเมื่อก่อน
่ ค่ะ ค่ะ เพลงยอดเยี่ยม อืม
เราทำเพลงเราไม่ทำเป็นซิงเกิลเหมือนทุกวันนี้
ค่ะ
ต้องทำเป็นอัลบั้มก็คืออัลบั้มยอดเยี่ยมแล้วก็สามคือศิลปินเพื่อชีวิตหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
อ่า นี
ครับก็ได้รับสามสามรางวัลในปีนั้นแล้วก็เป็นเพลงที่รู้สึกว่าเขียนแล้วรู้สึกว่า
่โห อืม
เฮ้ยแบบมีแอบภูมิใจตัวเองลึกๆว่าเฮ้ยกูคิดได้ไงวะอะไรเงี้ยตากน้ำตาคำคำนี้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราลากันไปด้วย เพลงตากน้ำตาของพี่พจน์ สุวรรณพันธ์นะคะกับ สามรางวัลนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบนึกบรรยากาศคอนเสิร์ตในห้วงเวลานั้นไม่ออกนะคะวันนี้เจนนี่มีเทปบันทึกการแสดงสดเวทีไทยสัญจรที่จังหวัดอุดรธานีมาฝากกันและปิดท้ายกันในช่วงนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่พจน์ สุวรรณพันธ์ค่ะเราสองคนลากันไปด้วยเทปบันทึกคอนเสิร์ตครั้งนี้ตากน้ำตาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางเก่า แต่ชีวิตเน่าๆของฉัน ไม่รู้จะเดินไปทิศทางใด เมื่อไม่มีเธอแล้ว คนที่รักปานดวงใจ ทุกอย่างที่เคยวาดไว้ ก็พังลงในพริบตา หมด ปัญญาจะเหนี่ยวรั้ง หมด พลังจะเดินต่อไป เพิ่งรู้ว่าฉันอ่อนแอแค่ไหน เมื่อมีน้ำใสๆมันไหลผ่านตา ว่าไง จะอยู่เผชิญความดังๆ ต่อไปได้สักกี่น้ำ แล้วแต่เวรหรือกรรมจะนำพา เพราะว่าทั้งชีวิตไปผูกติดกับเธอเกินกว่า จะถอนหัวใจกลับมา เป็นฉันคนเดิมอีกครั้ง พรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นทางเก่า ถ้าชีวิตเน่าๆของฉัน ตื่นมายังคงมีลมหายใจ ก็จะกัดฟันฝืนเริ่มต้นกับเช้าวันใหม่ ให้แสงแดดส่องหัวใจ ที่เปียกชุ่มด้วยน้ำตา ให้แสงอาทิตย์ส่องใจ ฉันจะตากน้ำตา ขอบคุณครับ